9 ไร่องุ่นในนาปาวัลเล่ ที่ต้องไปเยือนสักครั้ง เป็นข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ นำมาเล่าสู่กันฟังโดยวรภาสชาแนล ครับ 9 ไร่องุ่นในปาปาวัลเล่เนี่ยนะครับ เป็น สถานที่ที่น่าสนใจแล้วก็ต้องไป เยือนสักครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ ชอบดื่มไวน์นะครับ หรือว่าชอบ ในบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆนะครับ ครับนาปาวัลเล่ เป็นเขตผลิตไวน์ที่ สำคัญของแคลิฟอร์เนียนะครับ แม้ว่าจะมีผลผลิตเพียง 4% ของแคลิฟอร์เนีย แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นไวน์พรีเมียม นะครับที่ มีราคา สูงนะครับทำรายได้อย่าง มหาศาล มีไร่องุ่นแล้วก็โรงงานผลิตไวน์ ประมาณ 500 แห่ง ในนาปาวัลเล่ นาปาวัลเล่นะครับเดิมเป็นที่อยู่อาศัยของ ชนพื้นเมืองชื่อ แวปโป คำว่านาปาวัลเล่เนี่ยมาจาก ภาษาของเผ่าพื้นเมืองนะครับ แปลว่าหุบเขาแห่งความอุดมสมบูรณ์ การผลิตไวน์ในนาปาวัลเล่คิดเป็นมูลค่า 1 ใน 4 ของรายได้ไวน์ในประเทศอเมริกา จากนิตยสารไวน์ เอนเชลัส ซึ่งเป็นนิตยสารที่ทรงอิทธิพลของอเมริกา บอกว่า ไปนาปาวาเล่ 9 ไวนารีนี้ คงจะต้องแวะชิมให้ได้นะครับ พร้อมกับ แนะนำร้านอาหารดีๆ แล้วก็สถานที่พักนะครับที่ อยู่ไม่ไกลจากไวนารี เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับว่า มีที่ไหนกันบ้างใน 9 ไร่องุ่น ในปาปาวาเล่ ที่ ควรจะไปเยือนสักครั้งนะครับ เชิญครับ ไวเนอรี่แรกนะครับที่ น่าไปเยือนก็คือ มายาคามัส วินเยอร์ส และแอนไวเนอรี่นะครับ ซึ่ง มายาคามัสเนี่ยเป็นหนึ่งในไวน์คุณภาพเยี่ยมของโลก จากนาปาวาเล่นะครับ มีสิ่งก่อสร้าง ที่เป็นประวัติศาสตร์ สร้างจากหินเมื่อปี 889 นะครับ ได้ชื่อว่า เป็นไวน์แคลิฟอร์เนีย ที่หาญกล้าสู้ไวน์ฝรั่งเศส ในงานชิมไวน์ที่ ปารีสจัสเมนต์ ปี 1967 ประเภท กาเบเนเล่ กาเบเน่นะครับ โชวิยอง ซึ่งก็เป็นไวน์ประเภทหนึ่งนะครับ โดยที่ มาคามัสเนี่ยนะครับได้ คะแนนที่ 89.5 เป็นไวน์ที่อยู่ในอันดับ 7 นะครับ ซึ่งก็สร้างชื่อเสียงได้ อย่างมากนะครับ ร้านอาหารที่แนะนำก็คือร้าน Bistro Gentry นะครับ เป็นร้าน Gourmet Bistro นะครับ ที่มีอาหารทั้งแบบฝรั่งเศส นะครับ ไปจนถึงสเต็ก แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับ ที่พักก็เป็น Hotel Youngs Valley นะครับ ซึ่งนิตยสาร Forbes ได้รับรองว่าเป็น ที่พักชั้นดีในนาปาวาเล่นะครับ อันนี้เป็นที่แรกนะครับที่ ควรไปเยือน ก็คือ มายาคามัสนะครับ แอนด์ไวเนอรี่ สถานที่ที่น่าไปเยือนแห่งที่สองนะครับก็คือ แซมเบิร์กวินยาร์ด แซมเบิร์กเนี่ยเป็นไร่องุ่นที่งดงามคลาสสิกนะครับ เป็นผู้ผลิต sparkling ที่มีชื่อเสียง แล้วก็เสิร์ฟใน ทำเนียบขาวมาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่ ยุคประธานาธิบดีนิกสันนะครับ ที่สำคัญวันที่ 11 มีนาคม 2528 นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวงนะครับ เสด็จเยือนประเทศสหรัฐอเมริกา ก็มีการจัดเลี้ยงถวาย กยาหารค่ำ นะครับ ที่ทำเนียบขาวก็มีไวน์ของ แซมเบิร์กเนี่ย เข้าไปเสิร์ฟด้วยนะครับ ครับแซมเบิร์กเนี่ยผลิตไวน์ sparkling แบบเดียวกับ แชมเปญของฝรั่งเศสนะครับ มี ไร่องุ่นอยู่ในหลายพื้นที่ ทั้งที่นาปาวาเล่นะครับ โซโนมาและ มอนโดซิโน มีบริการพาชมนะครับ ที่บ่มไวน์แล้วก็ มีห้อง private tasting room นะครับ ร้านอาหารที่แนะนำก็เป็นร้าน Basswood Bar and Kitchen นะครับ เป็นร้านอาหารที่ มีความหลากหลายในเมนูนะครับ เป็นแบบ แคลิฟอร์เนีย อิตาลีนะครับ มีไร่องุ่น ห้องชิมไวน์ เบเกอรี่ แล้วก็ สถานที่พักนะครับ ก็อยู่ที่ โซลาจีนะครับ อัมเบิร์ก รีสอร์ท คอลเลกชันซึ่งเป็น โรงแรมที่ โดดเด่นในเรื่องของสปานะครับ แล้วก็เคยได้รับ รางวัล Travel Guide Five Star Award จากนิตยสาร Forbes นะครับ ในปี 2021 ด้วย นี่ก็เป็นสถานที่ที่2นะครับที่ น่าไปเยือนสักครั้ง ครับ ที่ที่น่าไปเยือนแห่งที่3นะครับ ก็เห็นจะเป็น Alpha Omega Winery นะครับ Alpha Omega Winery เนี่ยเป็น boutique winery นะครับ อยู่ใน รัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นใจกลางของนาปาวาเล่นะครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2006 ได้รับความสนใจจากนักชิมไวน์นะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวในระยะเวลาอันรวดเร็ว ผลิตไวน์ในสไตล์ของ เบิร์กโดนะครับของฝรั่งเศส และเป็นไร่องุ่นที่ได้รับรางวัลรักโลกนะครับ คือ Napa Green Certificate นะครับ ครับร้านอาหารในเมืองก็เป็นร้าน รัชฟอร์ดนะครับ เป็นร้านอาหารที่ มีอาหารมากมายหลายรูปแบบนะครับ เป็นร้านอาหาร สไตล์อเมริกานะครับ ที่พักก็ Allbirds Luxury นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ นิตยสาร Napa Valley Life Magazine ยกย่องให้เป็นโรงแรมที่ดีที่สุด ใน นาปาวาเล่นะครับ เป็น โรงแรมที่เป็นเหมือน โอเอซิส กลางไร่องุ่น น่าสนใจนะครับ ครับ สถานที่ที่น่าไปเยือนแห่งที่ 4 นะครับ เป็น AXR Napa Valley AXR Napa Valley เนี่ยนะครับเป็น boutique winery อีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเมืองเซนต์เฮเลนา ก่อตั้งในปี 1883 อดีตเคยเป็นโรงเบียร์นะครับ เป็นร้านอาหาร แล้วก็เป็นโรงแรมเล็กๆนะครับ จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นโรงผลิตไวน์เล็กๆ ทำไม่กี่รุ่นนะครับ โดยรุ่นท็อปก็คือ AXR1 นะครับ Cabernet Sauvignon นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรุ่น Red Blend นะครับ แล้วก็ไวน์จาก Sauvignon Sauvignon Blanc นะครับ ร้านอาหารที่แนะนำนะครับก็คือร้าน Oak Valley Grocery นะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารเป็นของชำนะครับที่ดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนานในแคลิฟอร์เนียนะครับ นอกจากปัจจุบันจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นร้านอาหารกลางแจ้งง่ายๆนะครับ มีพิซซ่าชีสเบอร์เกอร์กาแฟนะครับ ถ้าจังหวะดีๆนะครับก็จะมีโอกาสได้เห็นรถไฟสายไวน์นะครับ หรือว่า Napa Valley Wine Train วิ่งผ่านด้วยนะครับสำหรับที่พักก็จะเป็น The Ings House นะครับ เป็นบ้านสไตล์อิตาลีห้องเล็กๆนะครับ กลางไร่องุ่น อันนี้ก็สามารถจองได้นะครับ ที่พักแห่งนี้สามารถมองเห็นนะครับองุ่นในนาปาวาเล่เนี่ย360 องศาเลยนะครับ นิตยสาร Who's Living Magazine เคยให้คำจำกัดความว่า Luxury B&B of Your Dream นะครับ ก็คือในเรื่องของสุดยอดแห่งความฝันเลยนะครับ เหมือนอยู่ในสวรรค์เลยว่าอย่างนั้นแหละนะครับ ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่น่าไปเยือนครับ ไร่องุ่นแห่งที่ 5 ในปาปาวาเล่ ที่น่าไปเยือนนะครับก็คือ Artesa Vineyard Winery นะครับ Artesa Vineyard and Winery เนี่ยเป็นไร่องุ่น แนวร่วมสมัยนะครับที่ บรรยากาศล้อมรอบด้วยไร่องุ่น ป่าภูเขา นะครับซึ่งเรียกได้ว่าทิวทัศน์งดงามมาก เจ้าของเป็นครอบครัวผู้ผลิตไวน์เก่าแก่ที่สุด ในสเปนนะครับ คือ ลาเวนโต คอโด คอร์ดอนเน่นะครับ ไวน์ที่สร้างชื่อเสียงก็คือไวน์ขาวนะครับจาก ชาโดเน่และไวน์แดง ไพนอตเนียนะครับนอกจากนี้ก็ ยังมีไวน์แดง คาร์บอเนต เซวิยองนะครับร้านอาหารที่ แนะนำก็คือ โมริโมโต นาปานะครับ เป็นของเชฟกระทะเหล็กชื่อดังนะครับ มาซาฮารุ โมริ โมโตะนะครับชาวญี่ปุ่น นะครับฟังชื่อก็รู้ว่าเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ สถานที่พักก็คือ Stanley Ranch นะครับ ก็เป็นโรงแรมสไตล์ โรงนาชนบท แวดล้อมด้วยไร่องุ่น แล้วก็ เคียงข้างด้วยแม่น้ำนาปา หรือว่านาปาริเวอร์นะครับ เทือกเขามายาคามัสนะครับ ซึ่งก็ เป็น1ใน4ของ The Best Napa Valley Resort นะครับก็ไม่ธรรมดานะครับ ไร่องุ่นแห่งที่ 6 ที่น่าไปเยือนนะครับก็คือ Promontory Wine Promontory Wine เนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองโอ๊กวิลล์ เจ้าของเป็นครอบครัวฮารันนะครับ เจ้าของไวน์ ฮารันเอสเตท ที่โด่งดัง ชื่อนี้นะครับรับประกันคุณภาพมาแล้วนะครับว่า จะไม่มีความผิดหวังทั้งปวงนะครับ ร้านอาหารแนะนำก็ Ghost Residence นะครับเป็นร้านอาหารสไตล์อเมริกัน ที่มีเมนูอาหารอเมริกาทุกอย่างนะครับ พร้อมกับ เสิร์ฟพร้อมกับไวน์นะครับ สถานที่พักก็ บอสโนนะครับ ซึ่งเป็น 1 ใน 7 โรงแรมในอเมริกา ที่ได้รับรางวัลระดับแพลตินัมในการออกแบบด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งนิตยสาร Forbes Travel ก็ได้ยกย่องให้เป็น The Best Hotel of Campus in Napa Valley ในปี 2023 ด้วยนะครับ ไร่องุ่นแห่งที่ 7 นะครับ ที่ต้องไปเยือนสักครั้งก็คือ Opus Winery นะครับ Opus Winery เนี่ยชื่อนี้คนไทยรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ใครไปนาปาวาเล่ก็จะต้องแวะที่นี่แหละนะครับ ซึ่งก็เกิดจากความร่วมมือของชาโตมูตอง ลีทอซิสนะครับ แห่งฝรั่งเศส กับโจเบิร์ตมอนเนอรี่นะครับ โรเบิร์ตมอนเนอรี่ เจ้าของไวน์แห่งนาปาวาเล่นะครับ ซึ่งก็ผลิตไวน์แดงเบอร์โดในปี 1978 นะครับ อาคารสิ่งปลูกสร้างของโปอุสเนี่ยได้รับการยกย่องว่างดงามแล้วก็สง่างามนะครับ ร้านอาหารที่แนะนำก็ The French House นะครับ เป็นร้านอาหารฝรั่งเศสระดับ 3 ดาวมิชลิน โดยเชฟชื่อดังนะครับ โทมัส เคลเลอร์นะครับ ผู้ที่ติดตามเรื่องรายการอาหารก็คงรู้จักนะครับ สถานที่พักก็ Archer Hotel นะครับ อยู่ใจกลางนาปาวาเล่ ซึ่งรายล้อมด้วยร้านอาหาร Tasting Room แบบบูติก แล้วก็ชั้นดาดฟ้าเนี่ยมีวิสกี้บาร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมองเห็นทิวทัศน์รอบนาปานะครับ ซึ่งคาร์ดอนเนสนะครับ Travel ได้ยกย่องให้เป็น 1 ใน 20 โรงงานยอดเยี่ยมในย่านของ Northern California ในปี 2022 นะครับ ไร่องุ่นที่น่าไปเยือนแห่งที่ 8 นะครับ ก็คือ Telfaiten Family Vineyard นะครับ เทเฟเทนเนี่ยเป็นไร่องุ่นที่เก่าแก่แห่งหนึ่ง ในนาปาวาเล่นะครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1968 แล้วก็ในเมืองไทยเนี่ยก็มีบริษัทนำเข้าไวน์ เข้ามาขายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไวน์ หนึ่งนะครับใน list ที่ รัฐบาลอเมริกาจัดงานเลี้ยงถวายภัตตาหารค่ำ ให้แด่ แต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรม ราชชนนีพันปีหลวง ณ ทำเนียบขาว เมื่อวันที่ 11 มีนา 2528 ด้วยนะครับ ร้านอาหารแนะนำนะครับก็คือร้าน Charter Oak นะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารสไตล์แคลิฟอร์เนียนะครับ ซึ่ง ก็มีบรรยากาศ ดีสุดๆนะครับ สถานที่พักนะครับก็คือ Meadowood Napa Valley นะครับ เป็นรีสอร์ท ที่ติด1ใน 5 ยอดเยี่ยมนะครับ ของแคลิฟอร์เนีย จาก นิตยสาร Travel and Leisure นะครับ ปี 2021 เป็นโรงแรมที่ เกี่ยวข้องกับไวน์เยอะนะครับ เข้ามาถึง ไร่องุ่นแห่งสุดท้ายนะครับ แห่งที่ 9 ที่น่าไปเยือนสักครั้งนะครับ ก็คือ Critessa Winery นะครับ Critessa Winery เนี่ยเป็นไร่องุ่นขนาดใหญ่ แล้วก็มีทิวทัศน์งดงามนะครับ เจ้าของเป็นคนชิลีมาตั้ง รกรากที่เมือง รัชฟอร์ดใน นาปาวาเล่นะครับ ผลิตไวน์บองโด นะครับ ร้านอาหารที่แนะนำก็คือ Bistro Covani นะครับ ร้านอาหารสไตล์อิตาลี เจ้าของเป็นชาวเมือง เนเปิลในอิตาลี ได้รับรางวัล TripAdvisor Choice นะครับ ในปี 2022 เป็นต้นมานะครับ สถานที่พักก็ Purdy Inn นะครับ ที่อยู่ในเขต สเตลฟนะครับ ซึ่งก็เป็น เจ้าของก็คือครอบครัวเชฟลอร์ดนะครับ ที่เป็นเจ้าของ ที่เรียกว่า Chef Lief Vineyards นะครับ ซึ่งได้รับเรตติ้งในระดับ Excellent ของ Tripod Visitor เช่นกันนะครับ นี่ก็เป็น ทั้งหมด 9 แห่งนะครับที่น่าไปเยือนสักครั้ง ในอเมริกาครับ ครับ ก็ท่านได้ฟังผมอ่านมานะครับ ให้ข้อมูลกับท่าน ผมว่าก็ฟังจนเหนื่อยแหละนะครับ เพราะว่า ผมเองก็อ่านจนเหนื่อย แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเห็นนะครับทั้ง 9 แห่งเนี่ยล้วนมี ประวัติความเป็นมานะครับ มีการรับรอง มาตรฐานจากนิตยสารหรือว่าสถาบันต่างๆนะครับ ซึ่ง ก็ทำให้เกิดสตอรี่เรื่องราวอย่างมากมายนะครับ น่าสังเกตนะครับใน นาปาเวเล่เนี่ย มีโรงผลิตไวน์นะครับ winery ถึง 500 แห่ง นะครับ แต่ถ้ามอง มาที่เมืองไทยแล้วเนี่ยนะครับ เราเป็น ประเทศ เกษตรกรรมนะครับที่มีผลผลิต สามารถแปรรูป เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้อย่างมากมายนะครับ แต่เรามีโรงงานผลิตไวน์ ผลิต เหล้าเนี่ยนะครับ เพียงไม่กี่โรงงานมีเจ้าของไม่กี่เจ้านะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่ เมื่อ มอง เพื่อนบ้านมองต่างประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาพัฒนาประเทศแล้วเนี่ย เขาทำกันอย่างไรนะครับ เราเองก็น่าจะ ต้องปรับตัวนะครับ ให้โอกาสกับ ประชาชนมากขึ้น นะครับ ในการที่จะ เข้าถึงการแปรรูปสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าสูง นะครับ สินค้าเกษตรเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อย มันสำปะหลังนะครับ องุ่นหรือว่าผลไม้ต่างๆเนี่ย นอกจากผลสด นะครับ การแปรรูประดับกลางก็คือ อาจจะเอามาทำไอศกรีมทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทำแป้ง แต่ว่าผลผลิตที่มีราคาสูงสุดเนี่ย ก็คือการแปรรูปเป็น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหล้าเป็นวิสกี้เป็นไวน์นะครับ เพราะถ้า ชาวบ้านทำได้นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ เราต้องปรับตัว กฎหมายนะครับ ต้องเปิดกว้างให้ประชาชนได้มีโอกาส ทำมาหากิน ดูเขาดูเราครับ เพื่อที่จะ พัฒนาให้โอกาสคนไทยก้าวไกลสู่สากล ครับ วันนี้ Worapas Channel ก็ขอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ